แต่ขับรถคันนี้ไป อ่าขับรถไปไสก็บ่รู้
ครับ
เขาให้เงินมาทั้งหมด ได้ยินว่าได้เงินมีแต่เงินเหรียญ
อืม
นับไปนับมามันเท่าใดมัน เอ๊ะมันนับไปในความฝันอาจารย์ผู้คิด คิดก่อนมันมันจำบ่ได้ก็เลยเห็นมองเลยว่า แต่หัวตะวันในมือน่ะมีแต่เงินเหรียญเต็มเลยเพราะว่าได้นับเงินเหรียญ
อืม
จ้ะ
ครับ
นับเงินเหรียญในมือ นับหลายแฮง นับไปนับมามัน โหแต่ว่ามันได้เท่าใดนี่นะ ร้อยกว่าบาทหรือ จำบ่ค่อยได้
ครับ
นะแล้วก็งวดนี้อาจารย์คิดว่าให้เด่นไปที่เลขห้าแล้วกัน
งวดนี้
งวดนี้
ค่ะงวดนี้เด่นที่ห้า
เด่นไปที่เลขห้า
ห้ามันเป็นเลขสูตรไง
ค่ะ
เป็น
ครับผม
เลขสูตร
เลขเป็นเลขสูตรซื่อๆเลยเพราะว่าสูตรที่อาจารย์คำนวณถอยย้อนหลังไปนั้นไม่มีหลุดเลย
อืม
หวยไม่หลุดเลย
อืม ครับผม
เอาหลักหน่วยบวกหลักหมื่นอ่ะไม่หลุดเลย
หลักหน่วยบวกหลักหมื่น
อืม
งวดเมื่อกี้ให้เด่นแปดตัวเดียวก็ออกเจ็ดแปด
ครับ
งวดนี้อาจารย์บอกแล้วให้เลขห้า มีห้า แต่ที่ถ้ามาห้ามีห้าก็อาจารย์คิดว่าเนี่ยแล้วก็ห้าหก
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ห้าสามห้าหนึ่งห้าหก
แล้วก็หวยที่อาจารย์นอนฝันน่ะเขย่าไฮโลน่ะ
อืม
อืม
มันไปออก ทกท สามตัวเลย
อืม
เออเลขที่ฝันน่ะ
ครับ
ว่าอาจารย์เขย่าไฮโลหกห้าสาม ก็เมื่อเช้าอาจารย์ไปโรงพักมา
อืม
อืม
เรื่องเพจปลอม
ครับ
ครับ
ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังลูกศิษย์ทุกคนว่า ถ้าหากเจอในเรื่องการชักชวนเข้ากลุ่ม
อืม
แล้วไปเล่นในการพนันนั่นคือไม่ใช่อาจารย์
อืม
นั่นคือเป็นเพียงเพจปลอม
ครับ
สำหรับอาจารย์นั่นคือให้แนวทางรักฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น
ครับ
ครับ
จะไม่มีให้สนับสนุนเรื่องหวยใต้ดิน
อืม
อาจารย์ให้คือสนับสนุนสลาก รัฐบาลไทยเท่านั้น
ครับ
ครับ
อ่าถ้าหากใครที่เข้าไปแล้ว มีการชักชวนแล้วก็ไปเจอในเรื่องของเพจ
ครับ
หรือมีการให้กดลิงก์เข้าไปสมัครเว็บหวยนั่นไม่ใช่อาจารย์ ฝากไว้หน่อยเพราะว่าอันตรายมากทุกวันนี้
หลอกให้เข้ากลุ่มเสียตังค์สองร้อยอย่างงี้หมด
มิ ใช่มิจฉาชีพเยอะ ทุกวันนี้
อืม
นั่นคือไม่ใช่เพจอาจารย์นะเพจจริงก็คือที่อาจารย์ให้ดูนั่นแหละ
ครับ
อ่าเพจจริง
ครับผม
นะ
ต้องดูที่ผู้ติดตามด้วยเนาะค่ะเพจจริง
แมน ต้องดูที่ผู้ติดตามด้วยผู้ติดตามสี่หมื่นกว่าไม่เยอะหรอก
ค่ะ
อืม แล้วก็ งวดเมื่อกี้ อาจารย์ไปจับปิงปองอยู่ที่ต้นโพเงินล้าน
อืม
ก็วันนั้น ก่อนหวยออก
ครับ
ไม่รู้กี่วันละเนาะ
โอ้หลาย
ครับผม
ใช่ไหมที่เราไป
วัน จ้ะใช่ค่ะ
จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
ค่ะ
อ่าไปจับปิงปอง
ครับ
จับเหมือนกับว่าไปขอต้นโพเงินล้านบ่ได้ตั้งใจได้บ่นะ
อืม
จ้ะ
ไหนๆก็อาจารย์สมจิต
อืม
เป็นคนเอาปิงปองมา
อืม
อาจารย์ว่าไหนลองจับดู ก็จับไปได้ศูนย์
ศูนย์ เอ่อแปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
อ่า
นะครับ
อืม
ได้ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์แปดเจ็ดเนาะ เออ จากนั้นไม่ได้เอะใจอะไร เพราะว่าเราก็ไม่เคยจับลูกปิงปอง เราก็ว่าขอเจ้าที่เจ้าทางโทษโปงกันนั้นว่าลูกมาวันนี้อยากจะลองจับ
อืม
อ่า ลูกปิงปองดู ก็จับไปได้ศูนย์เจ็ดแปด
ค่ะมีทั้งหมดห้าช่องนะที่ไปถ่ายอาจารย์วันนั้น
อ่า มีห้าช่องที่ถ่ายวันนั้นได้ อ่า แนวทางปิงปอง เดี๋ยวงวดนี้อาจารย์ก็เลยว่างั้น ก่อนหวยออก ประมาณห้าวันเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์สมจิตจะมา
เราไม่ต้องจุดธูป
แต่วันนี้แกไม่ว่าง
อ่า เดี๋ยวอาจารย์จะไปจับลูกบอล
ค่ะ
จับลูกบอลอยู่นู่น อ่า จับลูกบอล เพื่อใกล้ๆวันก็ไปจับลูกบอลเนาะ
ครับ
เพราะว่าเมื่อเมื่อเมื่อกี้จับแม่นอยู่ ได้ศูนย์แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดแปด
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราไปจับอีก จับทั้งสองตัวสามตัว
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์จะพาไปจับ งวดนี้สำหรับงวดนี้อาจารย์ก็ต้องขอโทษลูกศิษย์ด้วย ที่แนวทางอาจารย์ไม่ได้ตัดให้ครบ อาจารย์ลืมตัดแปดเจ็ด อ่า แล้วก็งวดต่อไปคิดว่าไม่น่าพลาด อาจารย์จะให้เป็นแนวทาง
ครับ
อ่า คิดว่าไม่น่าพลาด
ค่ะ
ก็แบบมันเป็นเรื่องธรรมดาของอย่างนี้ เพราะว่าหวยนี่ มันมีเข้าแล้วมีหลุด
ครับ
ไม่มีอะไรแน่นอนเสมอไป บางคนก็ อ่า เล่นให้พอดี
ค่ะ
มีสติ เพราะว่าเรื่องของแนวทางมันมีเข้าและมีหลุด
ครับ
อาจารย์ถึงบอกว่าตามได้แต่ก็ต้องตามให้มีสติ
ค่ะ
ครับ
อย่าตามจนจะอยากได้อย่างเดียว เพราะว่าของพวกนี้มัน มันไม่มีใครที่จะได้ไปตลอด
อืม
ต่อให้เป็นสำนักที่แม่นที่สุด ก็ไม่มีใครให้เข้าไปตลอดนะ
ครับ
ของแบบนี้ อาจารย์ถึงบอกว่าเรื่องของแนวทางเรื่องของตัวเลข มันจะมีทั้งเข้าและมันจะมีทั้งหลุด
ครับ
ใครที่เสี่ยงเนี่ยรู้ไว้เลยว่า ให้เตรียมใจไว้เลยว่า ของแบบนี้มันไม่ใช่จะถูกเสมอไป บางคนถูกมาสองสามงวดอุ้ยอาจารย์นี่แม่น พองวดต่อไปทุ่มไปฝัง
อืม
อ่า ซื้อลอตเตอรี่หมดไปไม่รู้กี่ร้อยใบ
อืม
ปรากฏว่าไม่ออก เห็นไหมอาจารย์ท่านบอกว่าเราได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไร แต่อย่าไปฝังเยอะเกินไป
ค่ะ
ครับ
ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรสำหรับอาจารย์ แซมก็อาจารย์จะให้แต่แนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น คือในเรื่องของในเรื่องของตัวเลขอื่นเนี่ยอาจารย์จะไม่ให้เด้อ
อืม ครับ
ครับ
ฝากบอกลูกศิษย์ทุกคนเลยว่า อาจารย์จะให้เฉพาะแค่แนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น
ครับงวดนี้อาจารย์ให้ห้าตัวเดียว
ถ้าเจอเพจคนไหนที่ให้เลขลาวเพจไหนก็ช่าง ให้เรารู้เลยว่านั่นคือเพจปลอม
ครับ
อืม
แล้วถ้าเราเจอคนที่มาชักชวนเข้ากลุ่ม
ครับ
แล้วให้ไปกดลิงก์กดอะไรสมัครเว็บ ให้เราบอกไปเลยว่าเพจปลอม ช่วยกันกดเตือนหลายๆคนด้วยลูกศิษย์ของอาจารย์ว่านั่นคือเพจปลอม
ครับ
อืม อาจารย์จึงฝากบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งไม่แน่นอน
อืม
ของแบบนี้ก็คือเป็นสิ่งไม่แน่นอน หวยมีเข้ามีหลุด แม้จะจะคุณจะบอกถูก กี่งวดก็แล้วแต่ อาจารย์จะบอกถูกกี่งวดก็แล้วแต่ อย่าเพึ่งมาเชื่อใจอาจารย์
ครับ
อย่าเพึ่งมาให้ใจอาจารย์เต็มร้อย ทุกอย่างเล่นให้มีสติ อ่า อย่าเพิ่งไปฝากฝังให้มาก ต้องเล่นและมีสติเท่านั้น
ครับ
เพราะหวยจะมีเข้าและมีหลุด อาจารย์ถึงบอกเสมอว่ามีเข้ามีหลุด ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ มันมีเข้าและมีหลุด
ครับ ครับอาจารย์
สิบอกแม่นทำได้กระทาง
ครับ
สิเป็นเทวดากระทาง มันต้องมีหลุด เพราะทุกในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน
ครับ
อืม
เดี๋ยวให้อาจารย์ทิ้งท้ายงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเมษายนนะครับ ว่า
ก็
ชอบเลขชอบ
งวดให้ทิ้งท้ายเนาะ
ครับ
ประจำวันที่หนึ่ง ก็ตามที่อาจารย์ได้คำนวณสูตร
ครับ
ก็มีห้า
มีห้าชอบห้า
แต่ถ้าให้ชอบจริงๆก็ห้าสาม
ครับ
ห้าสาม
ค่ะ
ห้าสาม แต่อันนี้คือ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 เกริ่นไว้ก่อน
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเลขมันออกมาอาจารย์ว่ามันเป็นเลขห้า
ครับ
อืม
ก็น่าจะเป็นห้าสาม แต่ว่าแปดจะอยู่ไหม อันนี้ต้องรอดูก่อน เพราะว่าอาจารย์ไม่แน่ใจเพราะว่าในความรู้สึกของอาจารย์ตั้งแต่เลขออกไป
ครับ
อาจารย์คิดว่าแปดยังไม่ไปไหน
ครับ
อืม
แปดอาจจะยังอยู่
ครับ
อืม
เพราะตอนนี้เลขมันสลับแล้ว
สลับละอาจจะ
แต่ก่อนนี่สังเกตดูนะเลขจะวนเวียน
แปดหรือห้า ครับ
เลขมันจะวนเวียนมาออกตัวเดิม ไม่ไปไหนเลย
อืม
มันก็สิวนเวียนอยู่นั่นน่ะ ของมันน่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็คืออาจารย์คิดว่ามันมันตอนนี้มันจะเข้ากลางปีละ
ครับ
มันจะเข้าเดือนเมษาละ คิดว่าตัวเลขก็เรื่องกำลัง อ่า ตัวเลขคิดว่าน่าจะเปลี่ยนแปลง
ครับ
ก็ต้องเปลี่ยนแปลงไป
ครับ
ก็มีเมื่อคืนมีหนุ่มสุพรรณโทรมาหาอาจารย์ หนุ่มสุพรรณนี่ก็เป็นนักพยากรณ์ตัวเลข ถือว่าแม่นเหมือนกัน
อืม
ครับ
ครับ
ก็โทรหาอาจารย์ ก็บอกว่างวดนี้ผมชอบแปด
อืม
อาจารย์ผมชอบแปดมากเลยงวดนี้ เขาก็บอกตัวเลขอาจารย์ ในเรื่องเรื่องเรื่องตัวเลขเขาว่าเขาชอบแปด อาจารย์ก็เลยบอกว่าก็ก็อาจารย์ก็คิดไว้เหมือนกันว่าอาจจะมีแปดก็ได้ อืม
ครับ
งวดนี้
งวดนี้ อ่ะอาจารย์ก็ทิ้งท้ายไว้ให้เลขแปดกับเลขห้าเนาะอาจารย์เนาะ
อ่า ใช่
อ่ะเดี๋ยวลองให้ เอฟ ซี เอาไปพิจารณาดูเนาะอาจารย์เนาะ
ก็สูตรมันได้ห้างวดนี้
สูตรได้ห้าครับ
ห้าครับสูตรห้ามาครับ
สูตรได้ห้างวดนี้
ครับ
ก็ลองไปย้อนหลังดูได้เลย
ครับ
หลักร้อยโอ้หลักหน่วยบวกกับหลักหมื่น ผลออกมาก็คือตัวเด่น
ครับ
อ่า
เด่นเด่นห้า
เด่นห้า
ครับ
แล้วก็ย้อนไปก็ได้ดู เข้ามาหลายงวดแล้วสูตรตัวเนี้ย
ครับ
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 อาจารย์ก็เลยบอกอาจารย์ไม่หวงนะ เพียงแต่ว่าอาจารย์ก็บอกไปว่านี่นะมันเข้ามาหลายงวดแล้ว
ค่ะ
ครับ
อาจารย์ก็ถึงบอกว่างวดนี้อาจจะเด่น อาจจะมีห้ามาก็ได้
ครับ
อืม ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าสามก็ได้
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นห้าหกอีกก็ได้
อืม
อ่าแล้วแต่ใครชอบนะเนาะ
ครับ
ครับ
ก็สุดท้ายนี้อาจารย์ก็
สุดท้าย
อ่า ก็สุดท้ายนี้เนาะ
ครับ
ครับผม ครับ
อาจารย์ก็ฝากบอกลูกศิษย์ทุกคนว่า อ่าให้รอติดตามแนวทาง
ครับ
ใกล้ๆวัน เพราะว่าอาจารย์จะปล่อยวันที่ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดครับ
ไปปล่อยอยู่ที่
ยี่สิบแปด
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
อาจารย์จะไปปล่อยวันที่ศรีสะเกษ
ครับ
วันที่ยี่สิบแปดเป็นงานบวงสรวงใหญ่ บ้านอะไรนะ บ้านสบาย
ครับ
บ้านสบาย
เป็นบ้านลูกศิษย์ที่ว่าถูกรางวัล
เป็นบ้านลูกศิษย์ที่ถูกที่ถูกหวยได้ยี่สิบสี่ล้าน
ใหญ่เนาะ
บ้านสบาย
ครับ
อำเภอน้ำเกี้ยง